ไม่ง่ายเหมือนที่คิดไว้เลยแฮะ ทั้งที่ที่พวกนั้นรู้ว่าเป็นเรื่องทางธุรกิจ ก็เปลี่ยนสีหน้าทันที ไม่เหมือนตอนขอเงินนายเลย บรรยากาศเปลี่ยนอย่างกับหนังคนละม้วน เอาเถอะครับ ยังไงคุณป้าก็มีสายเลือดคุณปู่ ลุงไม่รู้ว่านายจะใช้สัญญานี้ตอนไหนหรือยังไง แต่ให้ใช้ตอนที่ลุงเกษียณกลับไปต่างประเทศก่อน เพราะลุงไม่อยากติดคุก ผมเปิดเผยสัญญานี้ไม่ได้ครับ ไอเด็กบ้านี่ แกไม่รู้หรือไงว่า แกถือระเบิดลูกใหญ่ไว้ในมือน่ะ ไม่หรอกครับ ผมจะเอาไปให้คุณปู่ต่างหาก เฮ้ย นี่แกบ้าไปแล้วหรือไง ประธานจีนได้กระชากคอฉันแน่ คุณปู่ไม่สนใจในการบริหารแบบมืออาชีพหรอกครับ ปู่เป็นคนประเภทที่คอยถือสายจูงของเจ้าของน่ะ ปู่จะใช้สัญญานี้เป็นสวิตช์เพื่อให้คุณลุง ไม่ใช่สิ คุณป้าไม่ให้คิดแบบอื่น เขาต้องทำให้มั่นใจว่าคุณลุงจะไม่หลุดมือไป เพราะแบบนั้นปู่ก็จะเปิดไฟเขียวให้เขาเป็นนายกเทศมนตรีกรุงโซล ปู่ของนายไม่เชื่อลูกชายแท้ๆเลยเนี่ยนะ เป็นคนที่แย่จริงๆ ไหนๆ แล้วก็คุยกันเรื่องนี้ ขอลุงถามเรื่องหนึ่ง สิบเจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นี่ควบคุมสุนยางกรุ๊ปได้เลยนะ ฉันต้องการอย่างน้อยอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถึงจะเป็นเจ้าของสำนักงานประธานซุนยางกรุ๊ปได้ ถึงจะเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ก็น่าจะน้อยกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ในส่วนของจำนวนหุ้นทั้งหมด แล้วนายคิดว่าประธานจีนจะให้นายเท่าไหร่ ให้ทั้งหัว แบบไม่ใยดีด้วยครับ ฮะ ถึงคุณปู่ไม่รู้ว่าผมไม่ใช่คนเดียวที่บริหารสุญญานกรุ๊ป แต่จริงๆแล้วเขาเป็นคนประเภทที่ รู้แค่เรื่องตัวเองเท่านั้น เขาเกลียดที่จะให้สิ่งที่เป็นของเขาแก่คนอื่น เขาเป็นคนประเภทที่จะฝังสุญญานกรุ๊ปลงหลุมไปพร้อมๆกันตอนเขาตาย ฉันไม่ได้ถามว่าเขาโลภขนาดไหน ฉันถามถึงความคิดจริงๆของเขา ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ เพราะเมื่อไหร่ที่เหตุผลปะทะกับความรู้สึก เหตุผลไม่ชนะเสมอไปครับ นายไม่รู้งั้นเหรอ?
ใช่ แต่ก็ไม่สำคัญนี้ครับ ผมตัดสินใจแล้วว่า เงินเดิมพันที่คุณปู่จะให้ เป็นแค่เงินโบนัส ถึงแม้มันจะมากเกินไปที่จะเรียกว่าเงินโบนัสก็เหอะ หลานชายที่เก่ง แต่ไร้ซึ่งความโลภ ไม่สนใจแม้กระทั่งสายเลือด ถึงแม้ว่าจะได้รับมา ฉันค่อนข้างมั่นใจ แน่ว่านี่เป็นวิธีที่จะคว้าโบนัสก้อนใหญ่ที่สุด แล้วอีกอย่าง สัญญานี้จะมีบทบาทสำคัญ ฉันผ่าน step แรกแล้ว ตอนนี้ฉันต้องก้าวไป step สอง คุณลุงครับ หนึ่งพัน ล้านจาก สามจุดสอง พันล้านดอลถูกแลกมาซุนยาง เพราะงั้นจะเหลือ สองจุดสอง พันล้านดอลใช่ไหมครับ หา นี่นายจะใช้เงินพวกนั้นเหรอ เราต้องรีบเปลี่ยนตอนที่ยังมีค่าครับ ทันทีที่การเลือกตั้งจบ รัฐบาลจะมีการเปลี่ยนแปลง ดังนั้นผมจึงวางแผนที่จะมอบของขวัญชนะเลือกตั้ง ว่าไงนะ นายคิดอะไรอยู่กันแน่ นายพยายามจะลอกเลีย Chaebol หรือยังไง เอ๋ใช่อะไรสร้างเมืองแห่งสื่อเหรอครับ ไม่มีใครอพยพไปเมืองนั้นหรอก อพยพ ครับ ผมจะดึงดูดบริษัทที่คู่ควรกับชื่อเมืองแห่งสื่อ ยกตัวอย่างสถานีกระจายเสียง เฮ้ย สถานีวิทยุกระจายเสียง มันจะเหมาะเหรอ ระดับนั้น ถึงจะมีทีวีสาธารณะ แต่ก็มีเคเบิลทีวีด้วยนะครับ เราต้องค่อยๆทำไปทีละ step ครับ เคเบิล ในระดับรัฐบาลโครงการ เอส เอ็ม ซี ก็ไม่เลวเลยนะครับ การจัดตั้งโครงสร้างพื้นฐาน ไม่แค่ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจเท่านั้น แต่ยังช่วยเพิ่มการจ้างงานอีกด้วย ถึงว่าเป็นโครงการสำหรับรัฐบาลใหม่ เลยก็ว่าได้ครับ เพราะแบบนั้น นายเลยจะทุ่มเงิน สองจุดสอง พันล้านดอลลาร์ให้พวกเขางั้นเหรอ บ้าไปแล้ว ฮะ ผมจะเอาเงินไปให้รัฐบาลทำไมกันล่ะครับ ผมแค่แลกเปลี่ยนเงินดอล อ๋อ จากนั้นแผนที่สาธารณะของโซล ใช่ครับ มันเป็นแพ็กเกจเดียวเลยครับ นักลงทุนที่นำเงิน สองจุดสอง พันล้านดอลลาร์ไปยังเกาหลี ซึ่งถือว่าน้อยนิด กำลังลงทุนเพื่อสร้างโครงสร้างพื้นฐานด้านการกระจายเสียงและสื่อขนาดใหญ่ แบบนี้พวกเขาก็อ้าแขนรอรับแล้วครับ ถ้ารัฐบาลกับกรุงโซลร่วมมือด้วยกัน เราอาจจะได้งบจากรัฐบาลงั้นเหรอ ถ้าได้แบบนั้นผมจะไม่ขออะไรเพิ่มเลยครับ นายเป็นแบบจำลองของปู่นายหรือไง นายคิดเรื่องทั้งหมดนี้ได้ยังไง ไม่หรอกครับ ทั้งหมดนี้ทำเพราะกตัญญูล้วนๆ ความกตัญญูบ้าบออะไร ผมจะทำให้ เอส เอ็ม ซี เป็นอาณาจักรสื่อที่ยิ่งใหญ่ และเอาไปให้คุณพ่อครับ นาย ภาพยนตร์ การผลิต บรอดแคสต์ออกอากาศ เคเบิลทีวี หรือแม้แต่ธุรกิจอินเทอร์เน็ต เขาเป็นลูกชายของประธานซุนยาง และเป็นพ่อของผมด้วย พ่อต้องได้ทั้งหมดนี้ไว้รักษาหน้าครับ และอเมริกันแฟนตาซีก็ไม่ได้มีความสัมพันธ์แน่นแฟ้นกับบริษัทภาพยนตร์ใช่ไหมนะครับ หากผมสามารถเชื่อมโยงพวกเขาได้แล้วก็ บริษัทสื่อระดับโลกอาจถือกำเนิดขึ้นครับ ท้ายที่สุดก็ทำได้สินะ ครับ ถึงแม้ว่าคุณลุงจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีกรุงโซลเขาก็ขัดคำสั่งคุณปู่ไม่ได้ครับ ถ้าช่วงเวลานี้ถูกเปิดเผย ไม่เพียงแต่ชีวิตทางการเมืองของคุณลุงจะจบลงเท่านั้น เขาจะถูกดำเนินคดีด้วยครับ และสิ่งที่นายอยากได้คือที่ดินสาธารณะใช่ไหม ใช่ครับ ส่วนคุณปู่ก็ไปพักได้แล้วครับ ตอนร่างสัญญาคุณปู่ดูทึ่งมากเลยครับ ป้าของนาย ครับ คุณป้าเข้าใจคุณค่าอย่างรวดเร็วเลย บอกผมว่าอย่าแม้แต่จะฝันที่จะได้ที่ดินสาธารณะทั้งหมดกับการเพิ่มเงินแคมเปญอีกนิดหน่อย <laughs> งั้นจะให้ฉันเอามาทั้งหมด และส่งให้นายงั้นเหรอ แค่นั้นแหละ เขาอนุญาตแล้ว เขาเพิ่งพูดออกมา เอามาทั้งหมด ไม่ครับ สร้างอพาร์ตเมนต์และรอเก็บตังค์ไม่ใช่งานอดิเรกของผมเลย แต่ดูเหมือนประมาทไปหรือเปล่า ถึงลูกหวยเชเวจะลงสมัครเลือกตั้ง แต่ก็ไม่รับประกันว่าจะชนะ เขามีโอกาสสูงมากที่จะชนะ เพราะว่าคุณปู่กำลังคิดบวกไงครับ เอาเถอะ ฉันตามหัวแกไม่ทันเลย ผมไม่รู้ว่าใครจะมาเป็นคู่แข่งคุณลุง แต่ผมสงสารพวกเขาอยู่หน่อย ทีมข้อมูลของสุญญานกรุ๊ปจะขุดคุ้ยอดีตและทำลายพวกเขา พวกเขาจะทนไม่ได้เมื่อโดนขุด สิ่งสกปรกจนโชยออกมา และสื่อจะเล่นงานพวกเขายับ ดีมาก หลานชาย ใช้เงินจำนวนมากทำให้อำนาจนายกรัฐมนตรีกรุงโซลมาอยู่ในมือของฉัน ฉันคงอยู่นิ่งไม่ได้แล้ว ฉันจะช่วยดันการเลือกตั้งด้วยกันแล้วกัน ขอบคุณครับคุณปู่ เขาได้ให้นายกเทศมนตรีกรุงโซลกับผม แม้กระทั่งได้รับงานที่หลานชายของเขาทำ นั่นเป็นเรื่องน่าอายเกินไปที่เขาจะพูดไม่ใช่หรอ ดูแกสิ ทำไมแกดูผิดหวังแบบนั้นล่ะ ไม่ใช่แบบนั้นนะครับ <laughs> ฮ่า อย่าผิดหวังไป ฉันมีของขวัญจะให้แกด้วย บอกฉันมา แกอยากได้อะไร ผมกำลังคิดเรื่องทำธุรกิจใหม่ ไว้ผมจะบอกหลังจากการเลือกตั้งจบนะครับ ธุรกิจที่ต้องยืมอำนาจจากรัฐ งานใหญ่น่าดู ระวังไว้ด้วย ถ้าพวกนอกรีตเข้ามาแทรกแซงการเมือง อาจเกิดตัวแปรมากขึ้น ความสนใจของเจ้าพวกนั้นซับซ้อนกว่าของพวกเรามาก พวกเขาไม่หวังสิ่งตอบแทน เพราะพวกเขาช่วยแล้ว พวกเขาต้องการสิ่งตอบแทนด้วยการโรยผงพริกไทยให้ทั่ว จนไม่มีสิ่งใดถูกทำลาย นี่เขาให้คำแนะนำผมเหรอ หรือว่า หากผมคิดแผนดีแล้ว ผมจะมาปรึกษาคุณปู่คนแรกครับ โปรดแนะนำด้วย ถ้าวันนั้นมาถึง ผมจะหยุด ถ้าคุณปู่ห้ามครับ นี่คือคำตอบที่คุณปู่อยากได้ใช่ไหม มันเป็นธุรกิจที่สร้างมาจากเงินของแก จะมาขออนุญาตฉันไปทำไม ถึงจะล้มเหลว ก็ทำต่อไป ถือว่าเป็นบทเรียน ก็ตามเคย ผมบอกไม่ได้เลยว่าคุณปู่กำลังคิดอะไร ซ่อนอยู่ในสายตาและคำพูดนั้น